Wait, kuat strong kuat so strong.
คุณพิงอ่ะ
พี่คงพิงบอกไปทำอะไรอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน คุยกันสนุก I love guys, this <laughs> is not good for me. Um ดีใจกับน้องสามด้วย ได้เจอเพื่อนใหม่ ใช่ค่ะ คุยไม่หยุดเลย How tall are you? หนูสูง Oh wait ภาษาอังกฤษ I'm one sixty-three. Yeah. Saya I oh my my Indonesian's not that good. Wait.
มุงไว้ห้องพอย้ายไป
Translate. I love Indonesian people very much. Me too.
นี่นะ เน่า
I me too. Me too. เพื่อนเพื่อนคนนี้น่ารัก เพื่อนคนนี้หาของกินต่อละ
แกงแกงไตปลาสองอาทิตย์แล้วนี่พี่ยังลองกินอยู่เลย
หาของกินต่อละ ต้องไปเจอ
กินทั้งวันทั้งคืน
พี่อังกูล พี่คุงขิงใช่ไหม
ปาบอกน้องๆอีกสิบนาที
สิบนาทีมาเล่นกีตาร์อย่างจริงจังได้ถ่ายคลิปแล้วพี่คุงคิง
เล่นแบบโหด
หนูยังไม่สอบ หนูมาเรียน หนูยังไม่
I love
ๆไม่ไม่ได้ไม่ได้ต้อง
สอบ
Saya sangat
หนึ่ง
หนูขอยังไม่สอบ
menyayangi orang Indonesia.
วิดีโอพร้อมๆกันเล่นกัน
Indonesia.
อินโดนีเซีย
รู้ป่ะใครเป็นคนวางงานหนู รู้ไหมใครเป็นคนพาหนูไป
อินโดนีเซีย ใคร
พี่ขุยอัน
<laughs> เฮ้
เพราะหนูบอกพี่ฮาจองว่าพาไปหน่อยแต่ว่าพี่ขุยอัน
อืม
พี่พี่ฮาจองลงมาละพี่ขุยอันพาหนูไปหน่อย
Saya
นี่ไงอ่าน Saya sangat
Saya sangat
menyayangi orang
menyayangi
orang Indonesia.
orang Indonesia.
อ่า Indonesia number one. <laughs> รู้ป่ะตอนที่หนูอยู่อเมริกาหนูไปเป็น intern ของ Indonesian Club อะ
อืม
ไม่ทำของประเทศอื่นนะทำอินโดนีเซีย <laughs> I was an intern in the Indonesian club.
ดีดแบบเน้นชัดๆทุกๆอัน
He's he, he dia ka, kacak, how do you say it?
ลองลองลองตั้งสายสักทีก็ได้สองตัวนี้ตั้งให้หน่อย
Kacak? Kacak. Bye bye เซมี่เจอกัน
ยังไม่ได้ตั้งสาย
ได้เพื่อนแล้วอินโดนีเซีย
เอาปากวางเผื่อตั้งสายหน่อยเดี๋ยวผมไปเช็คงานแป๊บนึง
Marema I don't think I'm gonna say that right. Pipi
วัน
Kacak or ganteng bangga I um
วิหนูหนู หนูให้พี่ซันปริ้นให้ดีกว่า
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
มันไปเราไปเราไปหาวิธีคิดยังไง
Handsome or ugly? I thought ugly was jelek.
จบแล้วเหรอ งั้นหนู